ไม่ปิดประตู
หืม
ปิดตู้เลย
อ่ะ
ปิดนี่
อ่า
เลย ใช่
แล้วนอกมาก็จะประมาณนี้ นะคะ
นี่
ไม่เล่นลูกน็อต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 ลูกบิดเออน็อต
น็อตน็อต เนี่ยน็อตนี่เจอแล้วนี่น็อตอ่ะ
นี่ไม่ใส่ที่จับนะคะ
นี่น็อตอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่าใช่ใช่
น็อตน็อตจ้ะ เจ็บหนักไหวหนักไหว อู้ดังไหว
มุกมุกมุกตาลองค่อยๆปิดประตูให้แม่ดูสิ เบาๆอ่ะปิดเอออ๋อ ผ่านนะคะ ถือว่าเรียบร้อยค่ะนะคะงานครอบครัวเราเนาะนะคะ
เอ้ย
งานรีโนเวทประตูนะคะทำให้มีหลังหลังบ้านเรามีประตูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้
อ่าที่เหลือก็เหลือแค่เก็บนะรายละเอียดนะคะตรงไหนที่ควร ดูดี
ปิดออกเลย
นะคะ ดีๆก็ค่อยๆทำไปนะคะ
นี่
ให้ที่เรียวแล้วค่ะ
ปิดออกเลย
อืม
เออปิดออก
ว้าว
ติดติดติด
นี่
ติด
มืดนะคะ มืดมาก
เดี๋ยวก่อน ดูนะ
ไปเข้าบ้าน
หนึ่ง
มันมืดลูกมันมืดปะ
สอง สามสี่เอ้าน้องเหมียวไปไหนอ่ะ
หืม เหมียวไม่รู้ไปไหนละ
น้องเหมียวไหนไหน
นี่นะคะก็ ผ้าไม่ซักหลายวันเลยค่ะ
นี่นูนานี่ หนึ่ง
สำหรับเครื่องซักผ้าแล้วก็
สองสาม
เก็บไว้อย่างดีนะคะเนี่ยผ้าคลุ้มไว้เนาะคุณเขาฮะ
แม่ น้องหนัง
อะไร โอ
จัน้ แม่จันดูดิ
จันเอ๋ยจันเจ้า
จัน
จันเอ๋ยจันเจ้า
แล้วแล้วเต็มเลย
อะไรนะ
เนี่ย
อะไร
นี่
ดาว
เอาใช่ วันเห็นฟ้าเลยอ่ะ
อืม
เห็นฟ้าเลย นี่นี่มันตัวนั่นนั่น
ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเอฟซี
เจอแล้ว
อะไร
เนี่ยเจอแล้วหนูหนู
ปะ ดาวดาวลูกดาวคือว่าดาวอยู่ท้องฟ้ามีดาวว่าสั่น
ฟ้าเลยตรง
ไม่เห็นลูกไม่
นู่นมาฟ้าเลย
อ่าไปเข้าบ้านอาบน้ำ
ใครจะไปแบบแบบ
อาบน้ำ
ไม่
เมื่อใดต้องไปแบบแบบ
บันไดส่องไฟแวบแวบบันไดส่องไฟแวบแวบบ่ตาโอ้ยเนาะ
ปิดตู้นี่
อื
ถือว่า
ม
ตาบอกว่าวัดไหนต้องไปแบบแบบ
ตี ตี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 
ก็ยังเหลือ ประตูห้องน้ำด้านนู้นนะคะ
ห้องน้ำ
อันนี้ทางเข้าเนาะ
เข้าใจ
อ่า
ปิดตู้แล้วนะ
จ้า
บ๊ายบาย เอาปิดมือ
<laughs> ปิดมือ ใจนะใจ
ปิดมือเลย
อย่ากวนพ่ออย่ากวนพ่อ
ปิดไปทางนี้ บายบาย
อายุสามคนปันยวนเป็นหมู่คณะนะ ตอนนี้เราอยู่บ้านด้วยกันสามคนนะคะ เอาเอาเอา อ่ะบันอาเต้นก่อนบันไดส่องไฟแวบแวบบันไดส่องไฟแวบแวบ
เต้น
แวบแวบแวบ
ดูนะ
ยังไง อุ้ย ไป สอมซนนะ เอ้า โอ้ เฮ้ย มาดูตาตามาดูนี่ มาดูอ่าเหมียวเหมียวกับนอนนี่ปะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เอ้า มีการเกาะขาด้วย
จุดจุด จับ
อ่าเดี๋ยวน้องจะตกลูกพอแล้วพอแล้วน้องจะตกปะปะ
มันอ้วนไหน ไม่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไม่ให้จับ เนี่ยมีร้องด้วย
มันแน่นอนนะ
มาลงมา
ข้างล่าง
ลงมา
ลงไม่ได้
ลงได้สิตอนนี้ทำไมนอนนอนสูงจังแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่านอนบนโต๊ะ
ลงลง ลงลงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ให้ดูนะใช้ได้แมน
หนึ่งสอง ปึ๊บ วันน่ะ
ใช่ได้แมน
ทำตัวอ๋อเหรอเขาทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ ทำนี้
ยังไง
ทำนี้
หนึ่งสองสาม
ปล่อยเลยอันนี้ไง
หืม ดื้อ นะคะ
หนูนะ แม่หนูนะ
อืม เดี๋ยวนี้ลงมาเร็ว เร็ว
แม่เป๊ะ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 
ต้นไม้ไม่สวยมากเลย เราพระฤาษีโอ้เลิศ
บอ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 บ
แต่แต่อย่าทำน้องอย่าทำน้องพอละ
อบอบอ
ไม่แปลกใจละค่ะทำไมจนฟอนไม่อยากเล่นกับมุกตานะคะ ช่วงนี้นางยิ่งโตยิ่งเล่นแรงปะไปหาพ่อปะ
นี่ดูนะ
หาหาพ่อปะ
ดูนะ
หืม อันนี้คือทำอะไรคะ เอาม่านผสมไม้ปะ
หืม
เอาม่านผสมไม้เหรอ
ยังเบิดต้น
เต็มเลยอ่ะ
เอาไว้ให้พ่อเข้ากระเป๋าอุปกรณ์ช่างลูก
นี่ตอนนุ่ม เนี่ย ตอนนุ่ม เฮ้ย
อืม
เอา
ได้แล้ว
เอา อังฮามาช่วยหน่อย อังฮาไม่เป็นน่ะ
เดี๋ยวให้ดูให้
ต้นใหญ่ ต้องขุด ไปก่อน
เอา
ตีวิวดูที่
อย่าลืมนะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะ กับผลิตภัณฑ์เนาะนะคะ
อ้าว
ทีพีสกินนะคะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ละครไม่รู้ไปไหนหรอกโอ้ข้างบ้านเราทีพีสกินนะคะ
โอ้ทุกคนคน
ชามาดีพีชแล้วก็นะคะ ของบริษัทใบมั่งมีนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมุกตาทำคลิปต่อไปนะคะโอ้น้องมุกตาพาเพลินนะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อนะคะ สำหรับการทำประตูวันนี้น่าจะเสร็จค่ะนะคะแล้วก็จะใช้ได้พรุ่งนี้น่าจะใช้ได้แบบคล่องเนาะวันนี้ก็ ออกไปก่อน เนี่ย โบกปูนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยติดที่จับนะสิ แล้วก็สำหรับ กุญแจกุญแจแล้ว เราก็จะใช้ทีหลังนะคะ ไปใช้แล้ว ต้นไม้แม่ อ่ะเวลาจะปิดประตูบ้านทีไรอ่า ผ้าใบทีไรนะคะจะเป็นแบบนี้ทุกที่ค่ะอย่างเงี้ย อุ้ยบ้านเรามีลิงด้วย อืม เรียบร้อย ไป เดิน เข้าบ้าน มานะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พระจันทร์นั่นน่ะข้างบนพระจันทร์นะคะต่อมาก็เป็นไฟของเพื่อนใจะดีซื้อให้เนาะนะคะ ตาหนูเข้าบ้านปะ อุ้ยตาอะไรเนี่ย จันฟันหรือเปล่า จันฟันจริงๆด้วย โอ้ย
รักมาก
ฮะ
กดด้วย
รักมากไปไปอาบน้ำ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกัน
จ้า
บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายให้แม่ก่อนบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบายก่อน โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย